อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะกับบรรยากาศเย็นๆนะคะค่ำๆนะคะ พามาดูกบนะคะว่าตอนค่ำๆหัวค่ำนี่รู้สึกว่าจะดีดานะคะ กระโดดไปมานะคะ เราให้อาหารไปแบบบางๆนะคะ เพราะว่าอากาศวันนี้อุ่นขึ้นนะคะ เราก็เลยให้อาหารไปแบบบางนะคะ นิดนึงพอที่จะกบได้กินบ้างคลายหิวนะคะ เพราะว่าจะมีบางตัวที่หิวแล้วก็กิน แล้วก็บางตัวที่จำศีลอยู่นะคะอ่าแล้วก็บางทีนะคะ การให้อาหารในช่วงหน้าหนาว ในช่วงของการกบจำศีลนะคะ แบบนี้ก็เป็นการลดการกัดกันของตัวกบเองนะคะ เพราะว่าปกติแล้วมันก็อาจจะกระโดดไปมานะคะ แมลงอาจจะลงมาในบ่อนะคะ อาจจะทำให้กบเต้นกระโดดกัดกันไปโดนขาบ้างโดนแขนบ้างนะคะ อาจจะทำให้เป็นแผลแล้วก็เสี่ยงติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ตายในที่สุดนะคะ บางทีการให้อาหารในช่วงนี้ก็ช่วยได้เยอะนะคะ ช่วยลดในเรื่องของการกัดกันเนี่ยได้เยอะ พี่น้องเกษตรกรท่านไหนนะคะ ก็ลองเอาเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วก็ไม่ต้องให้เยอะนะคะ กับปริมาณพอดีนะคะ กับขนาดแล้วก็ตัวรวมไปถึงจำนวนด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องให้เยอะนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในการที่กบจะกัดกันเองนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้อากาศก็อุ่นขึ้นนะคะ ส่วนของการจำศีลนะคะ ก็เป็นการจำศีลแบบอยู่ในบ่อในลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ได้อยู่ในใต้ฟาง หรือว่าเอาฟางมาใส่ หรือว่าเอาโคลนมาใส่นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี้ยเคยเอาเคยเอาไปลงในบ่อดินนะคะ ถามว่าช่วยได้เยอะไหมก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็เป็นการเรียนแบบเรียนแบบธรรมชาติด้วยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการ ในเรื่องของกบจำศีล นะคะ แบบนี้ก็จะดีไปอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าง่ายต่อการจัดการและก็การดูแลนะคะ รวมไปถึงการ นับจำนวนสมาชิกนะคะ ว่ามีกี่ตัวเหลือกี่ตัวบ้างนะคะ จะได้ดูแล้วก็สังเกตด้วยระยะสายตาแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนถ้าเอาลงบ่อดินด้วย นะคะ มันก็กะด้วยยากแล้วก็ตัวไหนที่มันตายเราก็ไม่สามารถที่จะมองเห็น รวมไปถึงว่าดิน ก็เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของมันอยู่แล้วนะคะ เวลากบจำศีลเนี่ยมันก็จะ ขุดดินลงไปใช่ไหมคะ เป็นรูแล้วก็ไปทำเป็นโพรงเล็กๆ พอเอ่อ พออยู่ได้นะคะสำหรับตัวกบ นะคะ แต่บางทีคือมัน มันออกอะค่ะ มันออกจากบ่อ เพราะว่ามันขุดลงไปลึก แล้วทีนี้มันสามารถที่จะ ออกไปจากบ่อได้ เราก็ไม่สามารถที่จะตามได้ นะคะ ในช่วงที่ เราจะ นำขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ปีนี้เราก็เลยเอาขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะ มาใส่ในบ่อซีเมนต์รวมไปถึงกระสังบกนะคะ เราก็เลยเอาขึ้นมา เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการนับจำนวนนะคะ รวมไปถึงการดูแลนะคะ การ ดูแลรักษานะคะ พ่อแม่พันธุ์กบนะคะ ที่เราเอาขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะสำหรับการจำศีลนะคะ ในบ่อ ปูนบ่อซีเมนต์นะคะ แบบนี้นะคะ หากใครนะคะ อยากทำตามนะคะ ก็ ลองลองดูนะคะ ลองได้นะคะ สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะ หากพี่น้องเกษตรกรนะคะ ท่านไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของการเพาะการฟักไข่นะคะ การดูแลรักษาพ่อแม่พันธุ์รวมไปถึงการดูแลกบเนื้อนะคะ ให้ได้คุณภาพ พี่น้องก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้เนาะนะคะ ลูกอ๊อดเองก็จะให้คำตอบแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ในแต่ละฟาร์มนะคะ เราอาจจะมีวิธีและกระบวนการเลี้ยงไม่เหมือนกันนะคะ แต่ก็คงไม่แตกต่างกันมากนะคะ ขึ้นอยู่กับ วิธีมากกว่านะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสมาไลฟ์สดนะคะ ให้กับพี่น้องเราได้ดูกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับ ทางเรามาโดยตลอดนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ให้กับฟาร์มกบของเรามาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่คอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจรวมไปถึงแนะนำกระบวนการเลี้ยงนะคะ ให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ